นี้คุณผู้ชมคะเป็นเรื่องของสามีภรรยาฝั่งหนึ่งเลิกรักแล้วอีกฝั่งหนึ่งยังรักอยู่พอเป็นแบบนี้จบลงไม่สวยค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยสามีบุกไปที่ทำงานภรรยานะคะหลังจากที่เขาตามง้อขอคืนดีมาหลายต่อหลายครั้งแต่ภรรยาไม่คืนดีด้วยบุกไปที่ทำงานพร้อมกับมีดไปก่อเหตุปาดคอภรรยาไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
เฮ้ยออกไป อีปานอีปานอีปาน
เราต้องขอหยุดภาพเป็นช่วงๆช่วงแรกที่เราหยุดภาพไปที่เห็นภาพนิ่งไปเป็นจังหวะที่สามีเอามีดเนี่ยพยายามที่จะปาดคอภรรยาคนนี้แล้วนะคะและหลังจากนั้นค่ะตามคลิปเลยเสียงกรีดร้องของเพื่อนร่วมงานดังกันลั่นเลยนะคะนี่เป็นภาพวงจรปิดบันทึกนาทีที่นายสุกฤษอายุ 44 ปีใส่เสื้อสีแดงนี่แหละแล้วเหมือนกับว่าเขาแบบเอาผ้าลายสก๊อตผูกปิดบังในใบหน้าด้วยเดินตรงเข้ามาหาภรรยาของตัวเองที่เธอเนี่ยเป็นพนักงานขายตั๋วรถตู้โดยสารทันทีที่นายสุกฤษเข้ามาถึงก็ใช้มือเนี่ยเหมือนจับไปที่ศีรษะภรรยาหันกลับมาแล้วตะโกนเฮ้ยอะไรออกไปเหมือนตะโกนไล่จากนั้นค่ะนายสุกฤษชักมีดปลายแหลมที่พกติดตัวมาคุณผู้ชมเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะเนี่ยลูบศีรษะแล้วใช่ไหมภรรยาไล่แล้วนะเนี่ยมือขวานี่เหมือนพกมีดมาอยู่แล้วควักมีดออกมาค่ะจากนั้นก่อเหตุพยายามจะปาดคอฝ่ายหญิงก็ต่อสู้นะคะทำให้มีดเนี่ยโดนไปที่บริเวณแถวแถวหน้าข้างๆแก้มลากยาวเกือบถึงหูเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายเพื่อนร่วมงานแล้วก็พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์มาช่วยกันผู้ก่อเหตุออกไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะ
ผู้บาดเจ็บนะครับหลังเกิดเหตุก็ไปทำแผลก่อนที่เมื่อวานนี้ นะครับก็จะมีการเดินทางไปสอบ ปากคำก็คือให้ปากคำกับตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนะครับโดย
ค่ะ
ผู้บาดเจ็บนั้นก็ไปพร้อมกับคุณปริศนาอายุ 27 ปี ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงาน และก็เป็นหญิงสาวใจกล้าที่เข้าไปช่วยแย่งมีดจากผู้ก่อเหตุนะครับแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตพนักงานขับรถตู้โดยสารแหละและเป็นสามีของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บโดยช่วงเกิดเหตุนะครับได้ยินผู้บาดเจ็บร้องตะโกน ขอความช่วยเหลือพอตัวเองหันไปก็เห็นผู้ก่อเหตุมีมีดจึงเข้าไปแย่งไว้เลยเพราะเกรงว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยนะจะเสียชีวิตนะครับ ที่ผ่านมาก็รู้เรื่องราวของทั้งคู่ว่าทะเลาะกันแต่ก็ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขนาดนี้และพอแยกตัวออกนะครับออกจากกันนะฮะผู้ก่อเหตุได้เดินแยกตัวออกไปแล้วก็ไปขึ้นรถกระบะที่จอดติดเครื่องไว้แล้วก็ขับหลบหนีออกไปอย่างใจเย็นเลยนะครับฟังเสียงพลเมืองดีคนนี้ครับ
รู้ว่าทะเลาะกันแต่ไม่รู้ว่าร้ายแรงแบบอะไรกันถึงขนาดนี้ค่ะ
เคยตบตีกันที่บขสไหม
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเห็น
เล่าวินาทีตอนเข้าไปช่วยเหลือครับพี่ตอนนั้น
ก็เห็นมีดอะค่ะ ก็คิดว่าต้องช่วยอะค่ะ ก็กลัวเขาจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้เล่าเยอะแค่ถามว่าแบบ มีปัญหากันอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เหมือนว่าก็พูดถึงคำว่าแบบปาดคอเนี่ยน่าจะเคยขู่เขามาแล้วอะไรเงี้ยหนูก็คิดว่าแค่นั้นคงไม่ได้คิดจะทำกันจริง
นอกจากนี้นะคะก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุและผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยทั้งสองเป็นสามีภรรยากันค่ะจดทะเบียนสมรสอยู่กินกันมาประมาณสัก5 เดือนแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยฝ่ายชายมีพฤติกรรมชอบใช้ความรุนแรงทำให้ฝ่ายหญิงขอเลิกขอแยกทางฝ่ายชายไม่ยอมนะคะพยายามที่จะง้อขอคืนดีหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะแล้วฝ่ายชายเนี่ยมักจะโทรมาข่มขู่ฝ่ายหญิงหลายครั้งทำให้ฝ่ายหญิงเธอต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานฝ่ายชายก็ยังไม่เลิกแล้วก็พบว่าก่อนเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมงฝ่ายชายมีการโพสต์ใน Facebook ค่ะประกาศเลยบอกว่าจะก่อเหตุปาดคอคนหลังจากนั้นเขาก็เดินทางมาที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ลงมือก่อเหตุพยายามที่จะฆ่าปาดคอภรรยาของตัวเองตามที่โพสต์ไว้ใน Facebook เลยแบบนั้นจริงๆค่ะ
ครับเบื้องต้นนะฮะตำรวจก็พยายามติดต่อครอบครัวของผู้ก่อเหตุให้พาผู้ก่อเหตุเข้ามาพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีโดยตอนแรกคุณผู้ชมครอบครัวเนี่ยเขาก็รับปากนะว่าจะพาผู้ก่อเหตุเข้ามามอบตัวตั้งแต่ช่วงเช้า แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มาตามนัดอย่างใดนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ชุดสืบสวนเนี่ยออกติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่อุกอาจมากนะครับแล้วต้องบอกถ้าไม่ใช่เพราะเพื่อนคนนี้เพื่อนร่วมงานคนนี้พลเมืองดีคนนี้ที่วิ่งเข้าไปแย่ง
โอ้
จริงฮะ เนี่ยเหตุตรงนี้ฮะคุณผู้ชมดูถ้าไม่ใช่เขาเข้ามาแย่งเนี่ย
เนี่ย
โอ้โหไม่อยากคิดเลยนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นจังหวะที่เขายื้อกันแล้วนะครับ
คือ
เนี่ยเห็นไหมถือมีดออกมายื้อแล้วสักพักเดียวเนี่ยไม่นานเห็นไหมเข้ามาแย่งเนี่ยฮะ
เนี่ย
โอ้โหต้องชื่นชมมากเลยนะ
โอ้โหแล้วเป็นผู้หญิงด้วยนะคะเป็นผู้หญิงด้วยนะแต่ว่าเนี่ยคือเธอก็พยายามเต็มที่นะแม้ว่าเนี่ยเธอจะโดนผลักโดนเหวี่ยงไปก็ตามตัวเธอนี่คือเอียงไปมาเลยนะแรงผู้หญิงกับแรงผู้ชายมันสู้กันจริงๆไม่ไหวอ่ะแต่เธอก็
ฮะ โอ้โห เธอเข้าไปช่วยแบบไม่คิดชีวิตตัวเองด้วยนะ
ใช่ปกป้องเต็มที่นะคะ
ขอชื่นชมครับเราต้องจับให้ได้นะฮะคนคนนี้
ค่ะ
จับมาลงโทษให้